สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงการเปลี่ยนโฉมระบบราชการไทยให้ทันโลกยุคใหม่เนี่ย หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกใช่ไหมครับ ว่าจะเริ่มต้นยังไง แล้วจะไปทางไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในพิมพ์เขียวที่เป็นเหมือนคู่มือสำคัญ ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้กันครับ นั่นก็คือ PMQA สี่จุดศูนย์ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดกันเนี่ย เราต้องตอบคำถามที่สำคัญที่สุดข้อนี้ให้ได้ก่อนครับว่าทำไมอ่ะทำไมเราถึงต้องพลิกโฉมระบบราชการกันด้วยล่ะ อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรื่องนี้ มันไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไป แต่กลายเป็นเรื่องที่ต้องทำและต้องทำอย่างเร่งด่วนด้วย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ คือจากระบบราชการแบบเดิมๆ ที่อาจจะรอให้เกิดเรื่องก่อนแล้วค่อยเข้าไปแก้ ก็ต้องปรับมาเป็นการทำงานเชิงรุก คือมองไปข้างหน้า แล้วก็วางแผนป้องกันปัญหาไว้ก่อนเลย จากที่เคยยึดแต่กฎระเบียบแบบเป๊ะๆ ก็ต้องหันมาส่งเสริมให้เกิดการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ทำงานได้ดีขึ้น และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ จากการทำงานแบบต่างคนต่างทำแยกกันเป็นแท่งๆ ก็ต้องหันมาทำงานร่วมกัน บูรณาการกัน เพื่อให้ผลลัพธ์มันออกมาดีที่สุดสำหรับประชาชน และนี่ก็คือภาพรวมของเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ต้นตอเลยว่า อะไรคือแรงผลักดัน ไปดูภาพฝันของราชการยุคใหม่ที่เราอยากเห็น จากนั้นก็จะมาดูแผนที่นำทางอย่าง PMQA สี่จุดศูนย์ ว่ามันทำงานยังไง แล้วก็ไปดูตัวอย่างความสำเร็จที่เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ ก่อนจะปิดท้ายด้วยการอัปเดตล่าสุดที่ทำให้ทุกอย่างยังคงทันสมัยอยู่เสมอครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลย แล้วอะไรล่ะคือตัวเร่งที่ว่า จริง ๆ แล้วมันก็คือส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่านั้นมากครับ นั่นก็คือ ยุทธศาสตร์ชาติประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ของเรานั่นเอง คือต้องยอมรับนะคะว่าโลกทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยอุตสาหกรรมหนักเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว แต่หัวใจสำคัญมันคือเทคโนโลยี ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็นวัตกรรม ดังนั้นภาครัฐเองจะอยู่นิ่ง ๆ แบบเดิมไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ แต่ต้องปรับตัวลุกขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่ช่วยสนับสนุนและผลักดันให้ประเทศเราเดินไปข้างหน้าได้ พอเรารู้แล้วว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนคำถามต่อมาก็คือ แล้วภาพสุดท้ายที่เราอยากจะเห็นมันเป็นแบบไหนคำตอบก็คือ ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ครับ ซึ่งมีเสาหลักที่สำคัญมาก ๆ อยู่ สาม ต้นด้วยกัน เสาต้นแรกเลยนะครับ คือต้องเป็นรัฐบาลที่เปิดกว้าง และเชื่อมโยงถึงกันหมด ลองนึกถึงหน่วยงานรัฐที่ทำงานโปร่งใส ข้อมูลต่างๆ ไหลเวียนถึงกันได้อย่างสะดวก และที่สำคัญเลยคือ เปิดประตูทำงานร่วมกับภาคเอกชน และภาคประชาชนด้วย ไม่ใช่การทำงานแบบสั่งการจากบนลงล่าง เหมือนในอดีตอีกต่อไป เสาต้นที่ สอง อันนี้คือการเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่เลยครับ คือการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางให้ได้จริง ๆ จากเดิมที่ประชาชนอาจจะต้องวิ่งเข้าหาหน่วยงานรัฐ ก็เปลี่ยนมาเป็นภาครัฐที่ทำงานเชิงรุก เข้าไปหาประชาชนก่อน ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆ มาช่วยให้บริการที่ตรงใจมากขึ้น แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันง่าย จบในที่เดียวได้ยิ่งดี และเสาต้นสุดท้ายก็คือ ต้องเก่งและมีประสิทธิภาพสูง คำว่าเก่งในที่นี้หมายถึงมีความคล่องตัวสูง ปรับตัวได้เร็ว พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ใช้ข้อมูลเป็นฐานในการตัดสินใจ ไม่ใช้ใช้ความรู้สึก แล้วก็นำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาปรับใช้ เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ทีนี้พอเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วคำถามคือ แล้วเราจะไปถึงตรงนั้นได้ยังไงล่ะ นี่แหละครับ คือจุดที่ PMQA สี่จุดศูนย์ เข้ามามีบทบาท มันไม่ใช่แค่เกณฑ์ประเมินที่ดูน่าเบื่อนะครับ แต่ให้เรานึกภาพว่ามันคือ จี พี เอส ที่คอยนำทางให้ทุกหน่วยงานภาครัฐ เดินไปในทิศทางเดียวกัน สู่เป้าหมายเดียวกัน การเดินทางนี้มันก็จะเหมือนกับการ up level นะครับ เริ่มจากระดับพื้นฐาน คือทำงานเป็นระบบนะ แต่ยังเป็นการตั้งรับอยู่ จากนั้นก็ขยับขึ้นมาเป็นระดับก้าวหน้า ที่เริ่มคิดเองเป็น วางแผนล่วงหน้าได้ และเป้าหมายสูงสุด ก็คือระดับที่สร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมได้จริง ๆ ที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันทำงานสอดประสานกัน จนเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ ๆ ขึ้นมา โอเค ทั้งหมดที่ว่ามาอาจจะฟังดูเหมือนเป็นทฤษฎีใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องในกระดาษอย่างเดียวนะครับ มีหลายหน่วยงานที่นำแนวคิดนี้ไปปรับใช้ จนเกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้วจริง ๆ เราลองมาฟังเสียงจากผู้ใช้งานจริงกันดูดีกว่าครับ นี่คือเสียงจากผู้เสียภาษีคนหนึ่งที่บอกว่า My Tax Account ทำให้การขอคืนภาษีง่ายและเร็วขึ้นมาก นี่แหละครับ คือผลลัพธ์ที่จับต้องได้ของการเปลี่ยนแปลง เบื้องหลังความง่ายและรวดเร็วนั้นนะครับ มันคือโครงการ My Tax Account ของกรมสรรพากร ที่เขาไปเชื่อมข้อมูลมาจาก เก้า แหล่งเลยนะ เพื่อให้ประชาชนอย่างเราๆเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิลดหย่อนต่างๆ แล้วก็ขอคืนภาษีได้ง่าย ๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ระบบที่เชื่อมโยงถึงกัน มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ คราวนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากๆเลย เรื่องสุขภาพ มีเสียงจากประชาชน บอกว่า ระบบสุขภาพปฐมภูมิใหม่ เน้นการดูแลให้ชุมชนมีสุขภาพดี ไม่ใช่แค่รอรักษาตอนป่วย เห็นไหมครับ นี่คือการเปลี่ยนมุมมองจากการตั้งรับ ไปสู่การดูแลเชิงรุกอย่างแท้จริง ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทางกระทรวงสาธารณสุข เขาได้นำเทคโนโลยีดิจิทัล อย่างแอปพลิเคชันคุยกับหมอ เข้ามาช่วยในการดูแลเชิงป้องกัน และส่งเสริมสุขภาพทำให้การดูแลสุขภาพเนี่ยมันเข้าถึงง่ายขึ้น เป็นเชิงรุกมากขึ้น ซึ่งก็ตอบโจทย์เสาหลักด้านการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางได้เป็นอย่างดีเลยครับ แต่ก็นั่นแหละครับ โลกเรามันไม่เคยหยุดนิ่งเลย ดังนั้นตัวแผนที่นำทางเอง อย่าง PMQA สี่จุดศูนย์ เนี่ย ก็ต้องมีการอัปเดตตัวเองอยู่เสมอเหมือนกัน และนี่ก็คือที่มาของการอัปเกรดเกณฑ์ครั้งล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้เรายังก้าวทันอนาคตอยู่เสมอ ซึ่งการปรับปรุงครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้ทำกันลอยๆนะครับ แต่มีที่มาที่ไปที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแข่งขันด้านดิจิทัลที่นับวันก็จะยิ่งสูงขึ้น หรือการที่เราต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลก หรือ เอส ดี จี หรือแม้แต่เรื่องการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ทุกอย่างล้วนเป็นความท้าทายใหม่ๆ ที่ภาครัฐต้องเตรียมตัวให้พร้อม และหัวใจของการอัปเกรดทั้งหมดนี้ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ เลยก็คือ เพื่อสร้างภาครัฐที่คล่องตัวเหมือนบริษัทสตาร์ทอัพ ตอบสนองความต้องการได้ทันใจ โปร่งใส และสุดท้ายก็คือการเป็นพลังสำคัญที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ให้กับประเทศไทยในเวทีโลกได้นั่นเองครับ และทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เนี่ย มันมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆ เป็นตัวเลขที่จับต้องได้ นั่นก็คือการผลักดันให้ประเทศไทยของเรา ติดอันดับ Top สี่สิบของโลกในด้านรัฐบาลดิจิทัลให้ได้ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆ นะครับ แต่มันคือบทพิสูจน์ของการเดินทางเพื่อพลิกโฉมระบบราชการไทยทั้งหมด ที่เราได้สำรวจกันในวันนี้